สวัสดีตอนเช้าๆจ้า
สวัสดีครับ
พ้อกันอยู่ในป่าอีกคือเก่ามื้อนี้เราก็มาหาเราเบิ่งเห็ดตะไคร้อีกคือเก่าหั่นล่ะจ้ะ พ้อกันมื้อนี้เช้าของวันที่เก้ากันยายนสองห้าหกเจ็ดจ้าพิกัดเก่าพิกัดเดิมจ้ะ
สิมีคือเมื่อวานอยู่บ่เนาะอีกเนาะ
จ้ะมื้อนี้ก็ มาเล่มเนาะอ้าย
แม่น
จ้ะ ได้ก็ไปตามรุ่นตามชมซอยเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนเด้อจ้ะ
ฝนก็บ่ตกเนาะมื้อนี้
เมื่อวานนี้ฝนอยู่บ้านตกเนาะ
ตกอยู่
อยู่หม้องนี้บ่ตกเลยจ้ะ ไปอ้าย
ไป
ไปตามรุ่นตามชมเด้อจ้ะ ตุ่มแรกแหกมันจ้ะ แต่ว่าดอกจีน้อยมันจ้ะ ขึ้นอยู่จ้ะหลายอยู่
อืม โอ้ขาเป็นไง
เอามีดเพิ่นตัวเอามีดเอามีด โอ้โหดอกนี่จ้ะ ดอกที่สองของเฮาจ้ะ
ดอกใหญ่เนาะ
แม่นอ้ายดอกงามอยู่ดอกนี่ อุ้ยดอกนี่จ้ะ งามขนาดจ้ะ นะ
อืม งานบ่ล่ะ
คิดว่า ฮู้ฮู้ฮู้เจ้าของปลูกไว้เองเด้อจ้ะ
อืม ปลูกไว้ยังอยู่อยู่เนาะ
โอ้สองดอก
สอง
แสดงว่าบ่มีคนแสดงว่าบ่มีคนลงมาเนาะ
สองดอกงามครับ แม่นเจ้าอยู่ว่าเฮ็ดห้างแล้วล่ะ
แม่นอยู่ดอก ป้าดเห็ดไข่ดอกนี้จ้ะ
ดอกใหญ่เอียงเปียง
อึด
อืม
นี่
อืมต่ำหกนี่พุ่นน่ะ อืม
ดอกบางใหญ่จ้ะ
มันหมดคันเลย
อีกดอกนึงอ่ะ ได้บ่บูดอกนี่
ยังอยู่
โอ้ขาบวก
อยากขาอยากโวบแต่แข็งเลย
สองดอกแล้วจ้ะ
บานดอกนึงครับก็มาจุ่มมันครับ บานกับจุ่ม
โอ้ดอกงามไหมดอกจุ่ม สองจีสองตุ่มนะไอ้
แมนงามครับผม
ดอกงามๆอีกดอกหนึ่งจ้ะ
มีน้อยวะ
จีน้อยอยู่นี่เด้ ตะไคร้เขียวจ้ะดอกดอกนึง ดอกงามมีดอกดอกนี่ อืมสองดอก แฝด สองดอกแฝดเด้อจ้ะ งามๆเลย
งามดีเนาะ
แน่น <laughs> โอ้ยดวงนั้นดิ
เคยพ่อเป็นจุ่มอย่างนี้ไหม สี่ดอกห้าดอกเนาะ
จ้าแม่น
อืมกำลังตุ่มงามครับผม
ปวกกับพ่อมือละดอกเนาะโอ้หมองละดอกมือมือละดอก หมองละดอกสองดอกจ้ะปวกกาบเด้อ
อืม
ดอกงามอยู่ดอกเนาะไอ้
แข็งแข็งงาม
อีกจุ่มนึงจ้ะ
งามมีดอก
ดอกเพิ่นเนาะ <laughs> เป็นแนวนี้
มันบ่ถือฝนมันดันดินขึ้นมาดิ นะ ภาพนี้ก็เอาคือเก่าละ อึด
อีกจุ่มหนึ่งเด้อจ้ะ ดอกนี่ดอกใหญ่อยู่เด้ไอ้
ไง
อู้กิ่ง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 
ดอกนี้ไหม เห็ดกับมีให้เก็บให้เลี้ยงอยู่ครับ
ก็ห่างคือเก่าเนาะ
เอาบ่ใครเห็นมันนั้นใบไม้ปวก
จ้ะ มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว ตะไคร้อีกดอกนึงจ้ะ
โอ้แหวง วานหมาบ่พอเพิ่น
มือนี่แหว่ง ได้
ใบไม้ปกหัวเพิ่นแล้ว แข็งบ่เนี่ย
แข็ง
อืมตะไคร้งามอีกดอกนึงครับผม
ดอกงามอีกดอกจ้ะ เห็ดปวกเด้อจ้ะ
ขาด
ขาดปะ อืม
อืม
งามมีดอกนี่แข็งอยู่ ดอกใหญ่ ดอกหนึ่งเด้อจ้ะ
ดอกน้อยดอกนี้ โอ้กี่ผู้เดียงกันล่ะ บ่ดอก
แข็งบ่แข็งบ่
บ่ บ่ ดอกจุ่มๆครับผม ได้บ่ล่ะ
น่าจะได้อยู่อ่ะ แข็งเนาะโอ้หมดคันเนาะ
อืมบ่แล้ว
เอาดอก จีหน่อยเพิ่นจงไว้ก็ได้เนาะนี่
เออ
เอาเอารถเอารถ
โอ้ดอกงามเลยล่ะ
ดอกงามอยู่ในจีหน่อยเพิ่น ดอก เอา เอาแต่พุ่นมาก่อนเดี๋ยว
ดอกนี้นี่แหละ บ่ได้กี่หน่อยจ้ะ
เอาไว้มาเอามือหน้า
สามดอกครับผม
ดอกงามๆอีกดอกนึงเด้อจ้ะเห็ดตะไคร้ โอ้ยดอกหน่อยก็มีแต่เนี่ย เอาไหนลงมานี่ขึ้นมาเอาให้เด้อ นี่ว่าข้างนั้น เราไปเห็นดอกหน่อยใช่ไหม สองดอก ไข่เขียวดอกหนึงจ้ะ
งามครับผม
ไข่เขียว ดอกงามๆอยู่เนาะไอ้
แม่นมันจะห้อยไก่เคีย เคียก็สิดอกน้อยก็สิปุ่งไว้เนาะ
แม่น
อืม งามอยู่ ดอกนี้ ไอ้ดอกนี้เทาเนาะ
แม่น
อืมเด็ด
แข็งบ่ แข็งอยู่ แข็งอยู่เด้อ
จังดอกเลย
สอง อือ
หืออืม
อุ้ย
อืมสองดอก
ได้อยู่ มาเบิ่งยอดเห็ดที่ใดที่บ้านของเฮามื้อนี้จ้าผลงานการเก็บเห็ดของเฮาสองคน เห็ดตะไคร้เนาะอ้าย
นะ แม่น
ตะไคร้คือเก่าหั่นล่ะจ้ามื้อนี้ เห็ดดินเห็ดหยังก็บ่ค่อยเห็นจ้ะได้เห็ดน้ำแป้งมาบ่หลายเนาะอ้าย
อะไรเนาะเขิงตายเนาะ
จ้าประมาณนั้นล่ะ เห็ดก็ห่างห่างก็มื้อวานนี่หลายหลายเติบอยู่จ้ะ ก็แต่ก็เฮาก็มาเล็มเอาล่ะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าคือเก่าหั่นล่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
งามบ่งามกับเบิ่งผลงานเอาเด้อจ้ะมื้อนี้
อันนี้ดอกงามหลายอยู่ดอก
ฝนบ่ตกใส่กระดอกแข็งๆอยู่
นะ
ไปกลับบ้านมื้อนี้